จริงๆก็อยู่แล้วเพียงแต่พอมีสำนักพระภิกษุณีสงฆ์เกิดขึ้น หลายคนที่ไม่รู้ธรรมะมากขึ้น แล้วก็มาตั้งจิตได้ นะโดยเฉพาะของแม่พ่อแม่เนี่ยนะคะเขาก็อยากมา เดี๋ยวนี้เขาก็มากัน
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ขอกราบนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้ไกลจากกิเลสตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง ขอกราบนอบน้อมและขอแสดงความเคารพแด่พระธรรมคำสั่งสอนจากองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ ตั้งแต่องค์พระปฐมต้นจนถึงองค์พระปัจจุบัน พร้อมด้วยพระอริยสงฆ์เจ้าทั้งหลาย พร้อมด้วยคณะภิกขุนีสงฆ์ทุกรูป ขอกราบนอบน้อมและขอแสดงความเคารพและขอโอกาสแด่แม่พ่อครูอุปัชฌาย์อาจารย์ ท่านพระอาจารย์สิลนันทาเถรีพระภิกขุนีผู้เป็นประธานสงฆ์ณอารามแห่งนี้ นมัสการเพื่อนสหธรรมิกทุกรูป เจริญธรรมมายัง สิกขมนา เจริญพรมายังญาติโยมผู้ใฝ่ศีลใฝ่ธรรมทั้งหลาย วันนี้วันที่ 5 เดือนมกราคม พ.ศ. 2568 แรม 7 ค่ำเดือน 2 วันนี้อาตมาภาพพระภิกขุนีนันทธัมมา จะได้น้อมนำพระธรรมคำสั่งสอนจากองค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า มาเป็นเครื่องเตือนสติส่งเสริมศรัทธาวิริยะอุตสาหะความภาคเพียร และปัญญาแก่พุทธบริษัทสืบต่อไป พระสูตรที่จะนำมาในวันนี้ มาจากพระไตรปิฎกภาษาไทย มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย พระสุตตันตปิฎกอังคุตตรนิกาย ชัฏกนิบาต เล่มที่ 20 หน้าที่ 614 ข้อที่ 89 อัปปหายสูตร ว่าด้วยธรรมที่บุคคลยังละไม่ได้ ภิกษุภิกษุณีทั้งหลาย บุคคลยังละธรรม6ประการ นี้ ไม่ได้ ก็ยังไม่อาจทำให้แจ้ง ทิฏฐิสัมปทาได้ ธรรม6ประการอะไรบ้างคือ 1. สักกายทิฏฐิ ความเห็นว่าเป็นอัตตา 2. วิจิกิจฉา ความลังเลสงสัย 3. ศีลัพพตปรามาส ความยึดมั่นศีลพจน์ 4. ราคะ เป็นเหตุไปสู่อบาย 5 โทสะเป็นเหตุไปสู่อบาย 6 โมหะเป็นเหตุไปสู่อบาย ภิกษุภิกษุณีทั้งหลายบุคคลยังละธรรม6ประการนี้ไม่ได้ก็ไม่อาจทำให้แก้งทิฏฐิสัมปทาได้ ภิกษุภิกษุณีทั้งหลายบุคคล ละธรรม6ประการ ได้แล้วจึงอาจทำให้แก้ง ทิฏฐิสัมปทาได้ ธรรม6ประการอะไรบ้างคือ 1. สักยทิฏฐิ 2. วิจิกิจฉา 3. ศีลัพพตปรามาส 4. ราคะ ที่เป็นเหตุ ไปสู่อบาย โทสะที่เป็นเหตุไปสู่อบาย โมหะที่เป็นเหตุไปสู่อบายภิกษุภิกษุณีทั้งหลายบุคคลละธรรม6ประการนี้ได้แล้ว จึง อาจทำให้แก้งทิฏฐิสัมปทาได้ อัปปหายสูตรที่6เอวังก็มีประการฉะนี้ ขอกราบอาราธนานิมนต์ท่านพระอาจารย์เมตตาขยายความในพระสูตรให้แจ่มชัดยิ่งยิ่งขึ้นไปด้วยเถิดเจ้าค่ะ
หายใจเข้ารู้ชัด หายใจออกยังรู้ชัดอยู่ใจสบาย หัวกะทิจะเหลือคั้นเหลือแต่หัวกะทิ แห่งธรรม ละนิวรณ์ได้ ก็มาละได้มันก็ขณะขณะนี่แหละ จะเอาอะไรเยอะไอ้ขณะนี่แหละจะเป็นการต่อไป ของแต่ละขั้นตอนในคิดว่า เป็นเราเป็นเขาอยู่มันก็จะอยู่กับบ่อนิวรณ์ไอ้ตรงเลยเราเป็นเขา จำไว้นะมัน ทุกสิ่งมีเหตุเกิดแล้วก็มีเหตุ ปัจจัยให้ นี่ได้นะ ในสภาพธรรมแห่งนามและรูป
ถ้าเป็นคนเป็นสัตว์ก็เป็นเรื่องวัฏฏะ เกิดตายเกิดตายเนาะแต่ถ้าจิตนี่เป็นเรื่องความพ้นทุกข์ สบายตรงนี้นะ เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปคือสภาพที่พ้นทุกข์ เห็นอาการนี้ในจิตแล้วเป็นผู้พ้นจากกองทุกข์มี ความสงบเย็น มันมีอยู่ภายในเองอ่ะ มันเป็นของมันอยู่แล้ว ยิ่งจะ ใส่ใจไหมเท่านั้นเอง เป็นผู้สงบระงับเสียได้ ซึ่งความกดแกว่งแห่งใจ ว่าไปเอานิมิตภายนอกมาเป็นกำลัง ก็จะอยู่กับนิวรณ์ไปเรื่อยๆจูงหน้าจูงหลังเดี๋ยวก็อยู่ตรงไหนก็ไม่เป็นสุขก็เป็นขี้เลื้อนอยู่ เนาะเพราะฉะนั้นเรามีลมหายใจเป็นที่พึ่งรู้สึกตัวรู้สึกตัว ทำ6ประการมีอะไรบ้างสักกายทิฏฐิ ความเห็นว่าเป็นอัตตาเห็นไหมล่ะนี่สักกายทิฏฐิเนี่ยคือ ความลังเล ความสงสัย แล้วก็ ความถือมั่นศีลพัตตปามาส อันนี้ก็ การละมันมีขั้นตอน ราคะเป็นเหตุไปสู่อบายโทสะเป็นเหตุไปสู่อบายโมหะเป็นเหตุไปสู่อบาย ทำ6ประการ อันที่สองเขียนว่า ละได้แล้ว อาจทำให้แจ้งซึ่งทิฏฐิสัมปทา แล้วพูดซ้ำกันแต่ว่าอันนี้สำหรับละได้กับจมปักอยู่ คือ ความรู้สึกเวลาตาเห็นลูกเขาแห่แหนสมมุตินะเห็นผู้คนแห่แหนมีความสุขลำกันโอ้ มันให้คุยความรู้สึกเวทนาลอยตัวขึ้นเป็นไง ใช่ไหมโอ้คนเยอะโอ้ดีนะโอ้ นะภาวะที่ใจมันลอยเป็นอารมณ์นั้นน่ะ แล้วไม่รู้ความจริงของใจ สิ่งนั้นเป็นมายาทั้งนั้นมีแต่โทษอยู่ในภายใน มีโทษอยู่ในตัวมันเองในสิ่งเหล่านั้น ทีนี้จิตไม่รู้มันมีเหตุปัจจัยให้เกิดความลุ่มหลง ทีนี้ถ้าเราฝึกกายคตาสติภาวะที่ลุ่มหลง เกิดขึ้นมันลอยตัวเห็น รู้สึกตัวอยู่เนี่ยมันก็จะสลายดับไปไอ้สิ่งเหล่านั้นไม่เข้ามาปักที่ใจได้เลย ใช้คำว่าปักใจนะเพราะว่า ความลุ่มหลงเป็นความมืดนำลงสู่อบายและทำให้อยู่ปัจจุบันก็อยู่ไม่เป็นสุขไอ้นั่นก็ไม่ชอบไอ้นี่ก็ไม่พอไอ้นั่นก็โน่นนี่โน่นนั่น เดี๋ยวก็ไปฝันไปหาวิ่งไปหากองไฟเข้าไปอีกโดยวิธีการต่างๆของ ไอ้นิวรณ์ห้ามันพาไปเละไปหมดไม่ต้องห่วง มันเข้าไปหาเข้าลุกเข้าพง นะเนี่ยความอย่างเงี้ยมันถึงว่าการจะเข้าถึงทิฏฐิสัมมทาได้จะจำเป็นจะต้องใส่ใจนะใส่ใจสิ่งที่ปรากฏในกายในนามและรูปของตนนะแล้วจะเข้าใจทุกอย่างเอง ภาวะที่ มีภาวะชักชวนไม่ได้เกี่ยวกับคนสัตว์สิ่งของวัตถุเมื่อตาเห็นรูปหูได้ยินเสียงภาวะนี้มันลอยตัวขึ้นมาจากภายใน ค่านิยมก็แห่อย่างเงี้ยนะสมมุตินะคิดเป็นค่านิยมโอ้อย่างนี้ จิตใจสลั่นสั่นไหวเห็นไหมแล้วก็ รู้สึกตัวว่าอ้าวอารมณ์นี้จรมานะ นี่นักปฏิบัติไงใช่เราก็เห็นละมาฟังธรรมแล้วก็บอกอ๋อให้สังเกตเห็นอันนี้นะ จิตใจเข้าไปติดในภาวะที่มีปฏิกิริยาเกิดขึ้นทางตา ทางหูคือเสียงกระทบเข้าหู การเห็น เกิดปฏิกิริยาเกิดขึ้น แล้วก็ลมหายใจยังชัดอยู่รู้สึกแตะเข้ามา ถ้ามันยังสับสนมันยังยืนไม่ได้มันไหลเข้าก็ยังมีใจศึกษาอยู่นี่รู้สึกตัวก็เดินจงกรมเอามันทุกอย่างมันมีขั้นตอนของมันไง จะให้ได้อย่างใจเลยมันทำไม่ได้มันก็เลยต้องเป็นขั้นตอนของมัน นี่เป็นวิธีเดียวที่จะให้เกิดทิฏฐิสัมมทาคือเส้นทางแห่งความเห็นถูก สัมปทา ความเห็นถูกที่เป็นเส้นทางที่เห็นถูกต้อง นะเราจำเป็นต้อง จริงๆก็มันจะมาถึงที่ว่าพิจารณาโลกโดยความเป็นของเสื่อม โลกนี้ก็คือกายตัวเองกำลังผุพังมันจะได้ไม่หลงตัวลืมตนว่าตัวเองกำลังผุนะ กำลังต้องพึ่งสิ่งอื่นซะแล้วสิ จะไปทำอะไรนอกนะ โลกใบนี้มันเป็นอย่างนี้เนาะเราก็รู้สึกตัวไว้ในกายทำอย่างไรที่จิตของเราจะไม่สับสนไม่ปนแปรเนาะ นะเราก็ต้องตั้งไว้เพราะกายนี่ห้ามไม่ได้มันยังไงก็พังใช่ไหมแล้วมันก็จะเป็นอื่นอยู่ ก็ไม่เพิ่มความทุกข์อันเป็นภาระหนัก เข้ามาอีกเป็นคนฉลาดนะรู้สึกตัวรู้สึกตัว รู้สึกผมคือเพียงพออยู่ในตัวนะรู้ตัวทั่วพร้อมอย่างนี้นะ ก็เฝ้าชำระจิตเพราะว่าหันมาทางนี้ว่าโลกมันมีความเสื่อมสิ้น ในกายในใจนี้กำลังผุพัง นะแล้วก็เป็นคน ไม่คิดจะสะสมแห่งความเป็นภาระหนัก จากแค่กายนี่ก็แย่แล้วยังจะอะไรอีกนะ ก็มีจิตบ่ายหน้าสู่การเฝ้าสังเกตจิตคือมันจะได้ออกแค่ มันเป็นความจริงอย่างนี้จริงๆอ่ะจะมานั่งแล่นไป อันนั้นอันนี้มันไม่ใช่เด้นะถ้าตั้งสติดีๆว่ามันไม่ใช่แล้วนะ ไม่ว่าจะเป็นคนอายุเท่าไหร่ล่ะเราก็ต้องมองอย่างนี้จริงๆ แล้วก็ทำให้ทิศทางนะเรื่องทิฏฐิสัมปทานเนี่ยมันจะงอกงามไพบูลย์มันตรงมาที่นี่ อันนี้ ตรงนี้แหละอันนี้แหละ เนี่ยมันก็จะตะล่อมเข้ามาต่อให้ดู มีสิ่ง ตาเห็นรูปหูได้ยินเสียงกระทบเข้าแล้วโอ้เห็นมันผู้คนสนุกสนานโน่นนี่โน่นมันเคยเป็นคนแบบไหนมันจะมีอาการของอาสวะนั้นลอยตัวขึ้นเลย แล้วก็โอ้มันก็ไม่หลงแล้ว นี่ล้วนเป็นความเสื่อมเนาะ จิตก็เลยมันก็เลยตั้งขึ้นในภายในเองโดยธรรมชาติ ของความที่มองมันไม่ได้เอากายหนีผุดเข้าผุดออกอยู่นะ มันมองว่าอ๋อสิ่งทั้งปวงนี้มีความเสื่อมเป็นธรรมดาเนาะ นะนี่พูดถึงเรามาศึกษาธรรมแล้วถึงขั้นถึง นั่งอยู่ใน อาวาสแห่งพุทธองค์เนี่ย นั่นก็มองอย่างนี้อยู่เสมอก็จิตก็ตั้งมั่นขึ้นสะอาดขึ้น และมีความเห็นตรงไปทางเดียวความลังเล ที่จะ ผุดเข้าผุดออกก็ค่อยๆจางคลายดับไป โดยการมองเห็นอย่างนี้บ่อยๆนะเรียกว่าเราฝึกรู้สึกตัวบ่อยๆก็ได้ น่าจะช่วยลดส่วนหนึ่ง นะแต่ว่า ก็มองดูดีๆในด้านที่อะไรสิ่งที่น่าลุ่มหลงมันมีด้านของความเสื่อมไหม มองพิจารณาเอาจากเบื้องต้นมันค่อยๆแกะออกแกะออก ต่อมาก็ความรู้สึกตัวนี้แหละจะให้เกิดความจริงตามเป็นจริงให้ ทีนี้มันก็จะถอนออกไปแล้วลังเลไม่มี มันก็จะถอนเป็นลำดับ เนี่ย แล้วก็ถือศีลก็ไม่ลูบๆคลำๆเพราะว่าเป็นศีลที่ชำระโลภะโทสะโมหะ ศีลของพระอริยเจ้าท่านหลงละเป็นศีลแห่งการชำระโลภะโทสะโมหะ ไม่ใช่ศีลนับข้อ มันไม่ใช่ศีลนับข้อเพราะว่าพอเรามุ่งมาที่ชำระโลภะโทสะโมหะก็ต้องตั้งสติไว้ในกายใช่ไหมมันก็ต้องนับก่อนนะ และอันนี้ควรเว้นอันนี้ควรเจริญมันจะช่วย
ขัดเงาอ่ะค่อยๆเห็นแสงในตัวเอง <laughs> แล้วตัวแสงเนี่ยจะสะท้อนมาชำระส่วนที่เป็นโลภะโทสะโมหะที่ยังเป็นธุลีอ่ะนะ ทีนี้ถือศีลก็ต้องไม่ใช่ศีลไม้ค้อน ไม่งั้นมันจะไม่เงานะ <laughs> มันจะไม่เห็นเนื้อในเพราะเราเป็นทองสำริดอยู่แล้วนะ ระดับ <laughs> สว่างไสวอยู่แล้วมันมีอยู่แล้วในตัวเราทุกคนน่ะ ความมีคุณค่าอันสว่างไสว แล้วต้องรู้จักความสมดุลที่ถูกต้องเช่นพระเจ้าบอกทำเห็นผู้อื่นเป็นอย่างนี้ก็ทำสันเลขะว่าเราจะไม่เป็นอย่างนั้นอย่างนี้นะ แล้วก็คอยเฝ้าสังเกตตัวเองนี่คือความเป็นกลางที่สุด นะมันจะไม่เป็นศีลไม้ค้อน นะเห็นผู้อื่นกำลังลุ่มหลงโลกเราก็ เห็นว่าโอ้เราจะไม่เป็นผู้ลุ่มหลงในโลกเหล่านั้น รู้จักว่าจักตาย จะเสื่อม อย่างนี้ นะ แล้วก็ จิตมัน ก็จะว่างออกไงนิวรณ์พวกนี้ก็จะคลาย ไอ้ที่มันจะมาหุ้มต่อให้มารหรือไข่อะไรในโลกขึ้นมาเคลื่อนอะไรได้เมื่อมองอย่างนี้บ่อยๆจิตมันก็ ตั้งมั่นขึ้น เนี่ยแล้วก็เกิดปัญญาไอ้เงี้ยนี่คือระบบของ พ้นจากสักกายทิฏฐิ วิจิกิจฉา ศีลพัตตปามาส จะค่อยๆพ้นมาด้วยเหตุปัจจัยแบบนี้มันเป็นไปไม่ได้อยู่ๆเราจะไปสู้กับมันแล้วพ้นนะไม่ได้นะ สู้กับความเห็นพวกนี้ก็คือตัวเราเป็นสักกายทิฏฐิเองไอ้ตัวสู้นะ ให้รู้สึกตัวเช่นนั้น ศีลก็มาแบบแนวนี้แนวตั้งไว้อย่างนี้ แล้วก็พิจารณาความตายหรือความเสื่อมสิ้นเป็นธรรมดากำลังปรากฏแก่เราเป็นประจำ ในกายเนี่ย เพราะฉะนั้นการวินิจฉัยนี่มันมาจากกายภายในทั้งหมดเลย นะรู้สึกตัวรู้สึกตัวไว้แล้วก็ทิฏฐิเหล่านี้จะถูกละไปโดยกฎของธรรมะ นะพวกเราฝึกเนาะ ทิฏฐิสัมปทา ความเห็น แล้วก็มีความเห็นตรงซึ่งพวกเราก็กำลังทำอยู่จิตใจอะไรกายใจ อยู่ที่ความใส่ใจขยันหมั่นเพียรในแต่ละข้อ ในแต่ละบท โดยเฉพาะกายคตาสติเนาะ วางหายใจเข้ารู้หายใจออกรู้สึกตัวอยู่ รู้